สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับแล้ววันนี้เรามีของมันจะมารีวิวนั่น ก็คือเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าของที่เราจะมารีวิววันนี้คืออะไร และนี่ก็คือหน้าตาของขนมนะมันมามันมาจากเซเว่นนะท่านผู้ชม แล้วเราก็จะมาลองแกะกันเลยท่านผู้ชม โอเค เรามาแกะกันเลยสามสองหนึ่ง ป่ะ แกะแกะยากเหมือนกันนะเนี่ย แกะยากโอ้ย มันมีหลายอันมันเป็นมันเป็นบิสกิตนะท่านผู้ชมมันไม่ใช่ dalgona แท้ๆนะ แต่เดี๋ยวนี้ผมเป็นอะไรกับ dalgona คือแบบชอบรีวิวเรื่อง dalgona ก็ไปเห็นมันมันแปลกดีอะมันมันไม่ค่อยมีในเซเว่นเท่าไหร่ เห็นมีใน เซเว่นเอือ แกะยากแกะเย็น แกะยากจังท่านผู้ชม งั้นเดี๋ยวนี่ครับท่านผู้ชม ดูแกะยากงั้นเดี๋ยวเราไปดูตอนที่ผมแกะเสร็จกันเลยไปกันเลย ท่านผู้ชมท่านผู้ชมสวยแล้ว เราไม่มีเข็มเลยท่านผู้ชมเอ้ยเจอแล้วเข็มนี่เข็มมันจะอยู่ท้ายสุดนะ ซึ่งลายที่ผมได้มา ผมได้เป็นสามเหลี่ยมกับวงกลม ซึ่งเราจะมาทำอะไรดี เดี๋ยวผมไปแบ่งให้ เอ็ม ดี บี ดี แป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชมท่านผู้ชมผมได้แบ่ง เอ็ม ดี บี ดี ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่คืออันที่ผมได้นะไม่ใช่นะมันมันจะมีอยู่สี่อัน แล้วก็แบ่งก็เหลือสามนะท่านผู้ชม เอ็ม ดี บี ดี ได้เป็นรูปสามเหลี่ยม แต่ก็อยากลองสามเหลี่ยมนะเราจะมาลองทั้งสามเหลี่ยมวงกลมก่อนเลย อันแบบ easy easy basic กันนะท่านผู้ชม เราจะเอาเป็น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  โอเค เราไปดูกันเลย ชมท่านผู้ชมครับ สิ่งที่เราจะทำนั่นก็คือ วงกลมว่าเออใช่วงกลมโอเค เราจะไปเริ่มกันเลยสามสองหนึ่งไปเริ่มกันเลย มาเริ่มกันเลย เราต้องแกะตรงขูดตรงนี้นะ โอเค ท่านผู้ชมเห็นไหม เดี๋ยวผมจะถ่ายภาพให้มันชัดๆดีๆกว่านี้ให้ดูนะท่านผู้ชม นี่นะท่านผู้ชม เราต้องแกะแบบนี้ แต่ไม่รู้ว่าไม่มีกล้องที่มันจะตั้งอ่ะท่านผู้ชมก็เลยต้องใช้สองมือของเรานะท่านผู้ชมไม่สะดวกเท่าไหร่ท่านผู้ชมงั้นเปลี่ยนดีกว่าท่านผู้ชม แตก ท่านผู้ชม แล้วเราก็จะมาลองชิมกันเลยอร่อยแค่ไหนกัน เหมือนเวเฟอร์ท่านผู้ชม มันก็เหมือนอะไรธรรมดาธรรมดาแหละมันเป็นเวมันเป็นบิสกิตท่านผู้ชม มันก็เหมือนบิสกิตทั่วไปแหละ แล้วเราก็จะมาขูดต่อเพื่อความสำเร็จ งั้นเราไปดูตอนเสร็จกันเลยนะ แต่ก็ยังไม่สำเร็จมากแหละ ท่านผู้ชม มันจบแล้ว มันจบแล้ว ท่านผู้ชมดูสิ แดดีแดดีแดดีแด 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 อร่อยดีโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อยากจะไปที่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ bye แล้วก็ bye แล้วก็เอิม เอิมแล้วก็ไอ้ตัวนี้นะครับหาซื้อได้ที่ seven eleven ไม่สาไม่ทุกสาขานะท่านผู้ชมเพราะมันไม่ค่อยมีแค่นี้กันละ bye ท่านผู้ชม bye bye